สวัสดีครับพบกับร้าน Sun Solar Cell Power นะครับวันนี้เราจะมาดูชุดนอนนานะครับขนาด เล็กนะครับผมก็เป็นตัวระบบ 12 โวลต์ 1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็มาติดตั้งเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นชุดประกอบนะครับที่เราประกอบมาจากร้านนะครับแล้วก็มาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ ง่ายๆเลยครับลูกค้าเน้นใช้ไฟ DC นะครับแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ควบคุมตัวแผงเบรกเกอร์ควบคุมแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มี surge กันฟ้าให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ตัว charger นะครับเป็น MPPT นะครับตัวนี้อยู่ที่ 30 แอมป์นะครับส่วนตัวอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์เป็น Pure Sine Wave นะครับ หลักๆที่ลูกค้าต้องการใช้ก็เป็นตัวหลอดไฟ นะครับที่ใช้ภายในตัวบ้านนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับก็เป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเจลนะครับ Deep Cycle นะครับ 12 โวลต์ 100 แอมป์ นะครับลูกค้าก็ใช้ไม่เยอะนะครับก็ จะมีแค่ เปิดไฟแค่นั้นเองนะครับส่วนทีวีก็อาจจะ เอามาดูบ้างนะครับแล้วก็เป็นตัวพัดลมนะครับพัดลมไฟบ้านนะครับ ตัวหลอดไฟนะครับเราเดินมาให้ 3 จุดนะครับตัวนี้ เป็นในห้องน้ำนะครับแล้วก็ กลางบ้านแล้วก็ตรงส่วนตรงหน้าบ้าน นะครับเป็น 3 จุดส่วนตัวนี้เป็นจุดที่4นะครับลูกค้า มีไฟนะครับเป็นแต่ว่าเป็นไฟตัว AC นะครับก็เสียบไฟบ้านนะครับผ่านอินเวอร์เตอร์ใช้งาน นะครับ ก็เป็นชุดขนาด เล็กนะครับก็ ใช้ไฟได้ พอสมควรนะครับสำหรับที่ลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้ตัว เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับเป็นระบบ DC มีแค่ตัวหลอดไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นทีวีพัดลมนะครับระบบ 12 โวลต์ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ครับก็เหมาะนะครับสำหรับที่ ไม่ต้องการใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆนะครับแล้วก็ลูกค้าก็มีสปอตไลท์นะครับ วางตามจุดหลายจุดเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำตัวโซลาร์เซลล์เหมือนกัน นะครับตัวนี้ลูกค้าติดตั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นตัวระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็1แผงนะครับปั๊ม300 วัตต์ นะครับ เดี๋ยว จะพาขึ้นไปดูตรงแผงนะครับ สักครู่ครับ ขึ้นบันไดก่อน นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะขึ้นไม่ได้พาดไว้นะก็จะ สูงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆขึ้น ตัวแผงนะครับ เราก็ใช้ตัวแผงโมโน 170 วัตต์นะครับ เป็นแผงโมโนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร่มต้นมะขามบังหน่อยนะครับ แต่ว่าลูกค้าว่าเดี๋ยวจะตัดออกให้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดออกก็คือร่มตัวนี้บังนะครับ ก็กระแสการชาร์จมันก็จะได้น้อย นะครับ นี่ครับก็เป็นชุดเล็กๆนะครับของทางร้าน Sun Solar Cell Power นะครับ ก็มีสาขาอยู่ที่อุดร นะครับ อยู่ในตัวเมืองนะครับ สาขาหนองคายนะครับ อยู่ที่บ้านหนองไผ่อำเภอรัตนวาปี นะครับ ใกล้สาขาไหนติดต่อสาขานั่นครับผม เราบริการให้ลูกค้านะครับ มีทั้งชุดนอนนาชุดปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ off grid on grid นะครับ เรารับปรึกษานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ที่เบอร์โทร 0823029824 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ